สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว Seiya Awakening กับตัวละครตัวใหม่นะครับ เปิดเซิร์ฟมา เพิ่งเปิดเลย 21 นาที เราแอบมา stream ในรถ กลัวเมียด่า นี่ไงมาแล้ว เทพนิทรา HKSS ตายหาละ SS แล้วกูจะรอดไหมวันนี้ โอ้โห น้ำตาจะไหลเลยอ่ะ คือมันมีกิจกรรมนี่แล้วเว้ย มีกิจกรรมนี่ นี่แมวเหมียว เราจะใช้ก่อนดีไหมอ่ะ เรามีอยู่116ใช้ก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยเราไปเติมตังก่อนดีไหมวะเนี่ย ใช้ไปก่อนแล้วกันไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวมันจะมา มันก็ไม่มา ไอ้ทุยมันจะมา เดี๋ยวมันก็มา ไม่มา มันก็ไม่มา ก็เก็บชิ้นส่วนไปสิครับ โอเค เรารู้เลยอิฟนอตเนี่ย เราต้องเก็บชิ้นส่วนแน่ คือดวงเราไม่ให้แน่ไอ้เหี้ยมายั่วยวนแล้วดู มายั่วยวนแล้ว เจ้านิทรา เทพแห่งโนบิตะ เพราะโนบิตะแม่งชอบหลับ คืออาเทนากูยัง skill กูยังไม่เต็มเลย อิฟนอต ไม่เว้ย เราไม่เชื่อใครนั้น เรายังเชื่อปาปิยองกับเจ้ายมของเราอยู่ เอา40 ครั้งหน้าผากเจ้ายมก่อนแล้วกันนะ40ไม่ใช่40ก็คือเจ้ายมกับปาปิยองแล้วเดี๋ยวเราไปหาอิฟนอตกัน โอเค จัดไป ใครได้ คนแรกมันได้วัว เราไม่วัวเว้ย แต่เราเป็นเกลือ เย็ดเข้เกลืออิฟนอต2 ชิ้น เฮ้ยน้ำตาจะไหลไอ้สัตว์ เดี๋ยวค่อยแชร์ เดี๋ยวค่อยแชร์ เดี๋ยวเสียเลิก เจ้ายม ไป นั่นไง ไม่มีแล้วหน้าผาก หน้าผากเจ้ายมกูไม่มาแล้ว คือ S ก็เสียวแล้วเว้ย แต่นี่มันคือ SS เว้ย 4 ชิ้นโอเคนะ มา ปาปิยอง ยา ข้างบนใครได้ ข้างบนได้อะไร ได้อะไร โอเค ไม่เป็นไร สกอร์เปียน ปาปิยอง เปิดไปจนกว่าจะได้มัน ตัดไป โอ้โห ไม่ใช่ชื่อเราอ่ะ โอ้โห ไม่มี ไม่มีเลย สูตรใช้ไม่ได้ผลแล้วอ่ะ สูตรมันต้องมา ตัวหาอะไร ตัวอะไร โอ้โห กฤษณะ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ฮิปนอต ย้าย ย้าย อิฟนอตอยู่ไหน อิฟนอตอยู่ไหน คราวที่แล้วก็หาไม่เจอดีแล้ว โอ้ย ชีวิต อิฟนอต เจ้าหลับ เจ้าหลับ อิฟนอต เจ้าหลับอยู่ไหนอ่ะ ตัวอะไรวะ ไม่ใช่ไซเลน มันให้มันกูโง่ให้มันได้ทุกรอบไปเด้ แคปเตอร์ ตัวอะไรอ่ะ ยูนิคอร์น ลอสเอเลีย มีหรือเปล่า มันมีดาวอิฟนอตหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มี อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว เฮียนึกว่าปล่อยไก่ มาสิครับ มาสิครับ อิฟนอตอยู่ไหนนี่ โอ้ย กลางดาวแม่งไปเลย2ที ชูล่า เราไม่ได้ชูล่า มีชื่อเราไหม ไม่ใช่ชื่อเรา โอ้โห อิฟนอต3ชิ้น ใส่ซ้ำเลย ใส่ซ้ำ ชื่อตามตูดเข้าไป ชื่อเราตามตูดเข้าไป ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ชื่อเรา 60ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ย2ชิ้นโอ้โหมึงเค็มปีเลยรอบนี้ เจ็บแม่เค็มปีไม่เอากูชอบโปรเซสไม่ใช่ เราชอบเจ้ายมเจ้ายม อีก2รอบขอหน้าผากเจ้ายมเราต้องไม่ให้ เคสของเรานี่มันหายไป ไม่ให้เคสของเรานี่มันหายไป จัดไป หลักสูตรของเรายังคงต้องอยู่ต่อไป <laughs> เจ็ดแม่หลักสูตรใช้ไม่ได้ผลแล้วไอ้สัตว์ สอบตก10ชิ้นสุดท้ายนะครับ สำหรับวันนี้ยังไงเราก็จะล่าอิฟนอตมาให้ได้ จัดไป งับซิไอ้เหี้ยข้างบนมันได้อิฟนอตไปแล้ว ไอ้สัตว์ รวมความโชคดีไอ้เย็ดแม่ทุกคนเร็วๆมาช่วยกันรวมความโชคดีหน่อยไอ้ห่า ช้างเย็ดโอ้ยเย็ดแม่เร็วกันจังเลยอ่ะ ไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับได้เท่าไหร่ได้ชิ้นส่วน18ชิ้นครับ แจ๋วมากครับ18ชิ้นไม่เหลือเลยครับเกลี้ยง เกลี้ยงเกลา <laughs> โอเค วันแรกของการเปิดเซิร์ฟให้ทุกคนได้รู้ว่า เรานั้นเกลือ เกลือก่อนชาวบ้าน ไหนๆลองมาเปิดกล่องเวทมนต์สักทีสิแบบ 80% ทีวะ 50 50 <laughs> น้ำตาจะไหล นี่วันนั้นตั้งแต่ที่เราเปิดได้เรายังไม่ได้ซื้อแพ็กเกจนี้เว้ย คูณ2เย็ดแม่เดี๋ยวได้ซื้อแน่ <laughs> พรุ่งนี้เรามาว่ากันพรุ่งนี้เรามาว่ากันยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตามชมรีบมารีบไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ